สวัสดีครับผม ไปกันช่องหนุ่มสายลุยมาครับผม นี่ครับชะโดจุ่มครับวันนี้ จะนัดยิงมือครับอืมวันนี้เขาเอาจุ่มเหมือนครับผมพี่น้อง ป๊าดสองโลสามโลนะครับตัวนี้ จุ่มเหมาะๆครับ ไป เดี๋ยวลุยกันเลย ขอเก็บก่อนครับ เอาจุ่มครับจุ่มเหมาะๆ ขอเก็บลอกหนังครับ ได้มาเจ้าครับเสียนัดไปยิงมาฮื้อครับผม ผมได้ไปครับผมผมว่างวันนี้ เสียนัดจัดฮื้อ จุ่มแมลงนี่เลยครับผม จุ่มจุ่มหม้อๆครับ ขิงขาวขนาด อ๋อตัวโอเคครับเลย นี่ เอาใกล้ๆนี่ น้อง นี่ครับเหมาะหากินแล้ว เต็มหัวครับตัวนี้ดู หลังมันถึงสดๆเลยครับ จุ่มอย่างเดียวครับกับแป้งปลาบ้วงครับสะโดครับ เหมาะครับผม น่าจะไปไหนหู เรียบร้อยครับ โอเค ผมลอกหนังกันเนาะ เจ๊ลอกหนังก่อน เขาเก็บเท่ากับลอกหนังครับ เขาก็จีนมัน กับหนังมัน โอ้นี่ก็บอกคุ้มเฮ้ย เปิดแจะไปครับหลอกหนังเอาก่อน ลืมหนังไปเลยครับ อืม
ฮะเพิ่นเอาตะเกียบมาหื้มเอาอีวอก
เออก็มามากันเอากันยังเอา โถ่ลืมอยากผมบอก
คนขอแงมให้อ่ะ
หมื่นไอ้เฮ้ย
อืม หมื่นแล้วก็ดัดซ้ายบ่
โอ้โธ่
เอา เปิ้งมันเข้ากวมกูนแต่กันวะน่ะฮะปะสองตัวอยู่ด้วยกันอ่ะ
ใคร
เห็นตัวฮะป้ามตั้งเดี๋ยวหายแซบเดี๋ยวนะฮะน้ำคุณนี่ไง
น้ำคงขนาดกันเนี่ย
ก็คุณนะวันนี้น้ำจัดดีอ่ะ
มันมีไปไหนแจ๊ะ ยุงอ่ะ อีกินมันครับ
คนเสียน้ำตั้ง
ซาชิมิ ซาชิมิ
จะกินตอน
เราเนี่ยนะผม ผม ไข่มันครับ อืม พวกนี้เหมาะเต้นเต้นเออ น้ำขนาดไหนนี่นะ ดู ไข่นี่ครับ โอ้โห หัว หัวให้จานหน้าต้ม หัวเมาครับหัวให้จานหน้าต้มเนี่ย เอาจีนมัน ดู ครับผม จีนขาวขนาด อืมเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ซอยจีนอย่างเดียวครับผมนี่ ตอนนี้ เรียบร้อยละ ตัวนี้ไปก้างเลยเนี่ย เอาใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆหยัง
กินเบอร์เลย
อ๋ออย่าตีนใหญ่กินบ่ได้
เนี่ย
เออไปที่ลำโพงไป
นี่
ลืม
จีนหม้อขนาดครับผม
ไปลูกคนด้วย
ซอยบางๆครับผม
ไปลูกคนด้วย ตอบตอบได้อ่ะ
อืมขาวโจ๊ะโฟะ
ไปเลยวันนี้ยังไม่ใจไปไหนสักทีแล้วเนี่ย ใจเร็ว
อืมอย่างนี้ <laughs>
จะเอาอะไรนะ ไหน ไปจอดทิ้งตาลกันหรอแล้วเตียวเข้าไปหรอ ไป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 
อ้าว เสียงกันมาซื้อโคกครับ ครับผม ตั้งหม้อครับพี่น้อง ปลาจุ่มแรงนี่ครับผม อืม มาเรียบร้อยครับ ไปเตรียมขึ้นหม้อ ผมลงจุ่มละ โอ้ โหหนังขอหนังมันเด้อ
อืมได้อีกจ้ะ ไอ้ขอไข่พวงเดียวได้นี่ นี่ นี่อันนี้มันเน็ตนี่
เออตัวครับผมมาหยอกครับพี่น้อง
ได้ไปเสียแล้วปีไปซื้อกิโลละมันต้องไข่
เอา ล่ะ ตักรอเสนัด
อืม
ปวดโต ดู
ไอ้เราหางไอ้ที่ไหน
อื้อหื
นี่ครับนี่
อดู กินแน่นๆเลย
อืม
น้ำจิ้มอืมอืม
เอา
เอาน้ำเอาน้ำให้ลูกเลย
เอาปากปาก
แก้วเอาตัวน้ำจิ้มมากินด้วยกันไหม
ครับตัก
แล้วก็เอานี่เอาน้ำเอาน้ำให้มัน
เออเอา
น้ำปรุงเหรอ
เอาพักมันบอกป่ามต้องให้มัน
เอาใส่หยัง กินเลยกินเลย
มันจะกินปลาตัว
ป่าอันตรายนะ
จิ้มนั่งไหนเพชรไหน
เพชรจ้ะ
อืมเผ็ดอ่ะ
กินกินให้หัวสักอันเนาะ เอาเจ้าข้อหอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แห้งแห้ง
มันไปเอาไหนมาเหมือนกันนะ
จอดนั่นดำนั่น
เอาหนังเลยอี
เอาหนังหนัง
อืม ก็จะ
แบบนี้นะพี่น้องนี่ อืม
เออ เน็ตอี
แซลมอนยำเต่าครับผม เนี่ย
ตัวทักไอ้
อันนี้แซวแซวผมได้นะ อันนี้แซวผมได้